สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูงานครับหน้างาน หลังจากเริ่มงานตั้งแต่วันเสาร์ อาทิตย์นะครับ ในการขุดหลุม ที่ผังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปั่นจักรยานมาเมื่อยพี่น้อง <laughs> นี่โอ้ขุดได้ฝีมือมาก วันนี้ช่างก็มาแต่ง แต่งหลุมครับ แต่งหลุม อืม ขุดได้ฝีมือตน โอ้แต่งหลุมเนาะลุงเนาะ นี่ โอ้ดินหนอง ดินหนอง เออปันคุดสางเนาะ
โอ้ยก็ว่าแหล้ว
เฮ้ยนี่สาง
นี่บ่ทันฮอดพื้นเก่าได้นี่
เออ
พื้นเก่ามันพูนอยู่ปราสาทพุ่น
เออแม่นอ่ะ ถมดินได้สั่นเลยนี่
แม่น
สั่นหนึ่งสั่นสองสั่นสามโอ้ โอ้เฮ็ดดี เฮ้ยฮะ โอ้ลึกเนาะ
ลึกดี
เป็นพงเลย
อยู่นี่ก็เม็ดเศร้าหรอก
เมียเศร้า
ห้าสิบเม็ดเจ็ด
เออเออ
เม็ดเจ็ดพุ่นแล้ว
พูดแน่วิธีขึ้นจากหลุม นี่คือหัวหน้าช่างทีมช่างช่างจุนี่เมื่อวานมาปะ
ว่ามาของขั้ววัน
โอ้เมื่อวานวันครอบครัว นั่น ลุงวินมาแล้วสวัสดีลุงตาวินมามามา ลุงตาวินเราว่าใส่ไปเบิ่งตอนไหนว่ามันติดตอนไหนก่อน พูด
ที่แรกคนที่ผมไปตะพูนจะได้นั่น
สี่ไปพูด <laughs> เออ
เทรีครับ
เทลีนครับวันนี้เทลีน
เทรีนมือนี่สิเอาตะแกรงมาลง
พรุ่งนี้ เออ
เท่เท่เท่ไว้ซื่อๆว่าซั่น
เทรีนซื้อ
เออเทล่องนี่ครับ
เท่เล่นเหรอ
เทห้องตะแกรง
ห้องเพื่อ
อ่าเรื่องเล็กเพิ่นว่าจังไดก็
เล็ก กะตามนั่นที
ตามนั้นเนาะ
ครับผม
ตกลง เราเว้ากันอยู่มื้อเช้า
ลงให้สองเสา
เออเออเออ
นี่ว่าจังซี่ผมว่า
พอจะไปงานศพเขา
งานของเก่า
โอ้
โอ้ย
อ้าวอ้าว
ผมบ่มีดอกช่วงนี้ขอเป็นไปก่อน
ตอนนี้กำลังแต่งหลุมนะ
ขอเป็นไปก่อนบ่ทันได้อันนี้ดอก
ลุงวินเช็คเป็นไงโอเคเนาะเช็คฉากทางไหนนี่
ครับ
ฉากทางนั้นหรือทางนี้
เอาทั้งพี่ผมเอาทั้งพี่
โอ้เนาะ
เพราะได้เป็นแบบ
โอ้ทางนั้นเป็นแบบเนาะครับครับ โอเค
เพราะว่าทั้งนี้เขาได้แบบทั้งนี้ทั้งนี้ก็สร้างมัน
กะเอาตาม เอาตามเพิ่นว่านั่นละ
เอาบ่ต้องไปอันนี้ทั้งนั้น
โอเค
เอาทั้งนี้เป็นแบบ
เอาเพิ่นเทพื้นว่าได้ใส่เหล็กหยังเลยเจ้าอืมนี่ว่าเพิ่นเท
เล็กหน่อยเพิ่น
อ๋อ จำหนวดกุ้ง
แล้วมันก็ว่าไปเมตตัว
เออเออ นี่ตาวินเรามาคุมงานแล้วเนี่ยนี่อ่ะ
บ่คุ้มบ่ได้ดอก
คุมเลยมาคุมหนวดเด้อ
มาจอบอยู่ซุมื้อม่วนมาจอบอยู่
เราบอกเพิ่นเลยอยู่นี่
ว่า
นี่บอกเพิ่นหนวดนี่หัวหน้าเพิ่น
บัดนี้พอดีปูเราว่าจังซี่เราว่าเมื่อวานนี่ เราว่าโฮมวันเดี๋ยวสิโทรโฮมวันมึงว่าโฮมวันก็ว่าไปสั่งคือ
อืม ข้าวกับบ่ใหญ่เด้
ตัวปลาก็เต็มที่ก็สองสามนิ้วสี่นิ้วตอนไหน
อืมสีนิ้วก็บ่
สี่นิ้วก็คือว่าอันนี้แห้งแล้วเลย
ได้เด้ สีนิ้วใส่ของเฮาบ่ได้
เออเจ็ดก็ได้อยู่
แต่ว่าขุดหลุมได้งามอยู่เนาะ แมคโครหน่อย
อะไรนี่เจ็ดเมตรบ่นี่
เจ็ดเมตรสี่เมตรสี่เมตรสี่เมตร
เออถูกต้อง กลางแบบเบิ่งเลยติ เออกลางกลาง
แบบนี้บ่แม่นแน่แบบที่ให้ที่หน้าได้นี่มาจากอบต
บ่ ที่ไอ้ที่หน้าวะ
เอาอบตไปเบิ่งแนวเขต
เออ
เดี๋ยวเราก็จอบมาเบิ่งอีดอกปู
โบมารถ
บ่น้ำมันบ่ใส่บ่ละน้ำ ว่าน้ำน้ำที่สมบูรณ์น่ะแม่
โคตรสร้างไง
เอาไว้เขาจะตีเลย
<laughs> ขุดดินก็เก่ง เนาะ
นึกเมื่อยแล้วล่ะกูดินกันได้
ขุดดิน
มาแล้วตู้เป้าแล้วเนี่ย
เออ
มัดใส่กางเกง
โอ้ยเบิ่งหลุมแล้วมันงามปานนี้ตัวหลุมก็ได้เบิ่งดิ
โอ้ยผมมายังคุ้นเลย
ก็ยังว่าจังแข็งก็ยังเฮ็ดยังอันตัวนี้
ว่ามันสินักมัน
แมคโครเนาะมันบ่ เออเสียมเขาดีเนาะ
แล้วก็เสียไปคุ้นเลยคุ้นบ่ได้ดอกเสียม ย่างมันเอาอันนั้นมันเอาคนนี้ไปเทไว้ เดี๋ยวให้คนไปคุ้น
ตัดอย่างดีได้นี่พี่น้องใส่ เครื่องตัดคอนกรีต เจาะหลุมอย่างดีอย่างงามพี่น้อง ปานขุดสร้าง เสียมเขาดีเนาะ เออนี่ไม่แทกได้นี่
โอ้ ปูบอกว่าจะได้คือคนละแต่ปูบอกว่าบ่
บ่บ่เป็นหยังดอก เออ คุยกันในแต่ละหลุม พี่น้องครับ บ้านเฮาเริ่มก่อสร้างแล้วเด้โดม
เริ่มลงมือผมบอกป้าป้ากรุงเทพเนี่ย
นี่พาป้ากรุงเทพก็เตรียมรับมือไว้เด้อคณะ
เตรียมเงินไว้เด้
คณะกรรมการเพิ่นกำลังสิลงไปกรุงเทพเด้อครับเด้อ
นี่แหละกันยังว่า
เพิ่นสร้างไว้แล้วครับพี่น้องเริ่มสร้างแล้ว กลับมาก็สิมาเห็นนะครับน่าสิเสร็จก่อนสงกรานต์ครับพี่น้อง เดี๋ยวทีมงานผาป่าทีมงานผู้นำ
เดินทางลงไปวันที่สิบสิบสี่สิบสี่สิลงไป
ชุมชน สิเดินทางวันที่สิบสี่ กุมภานี่เด้
หามาซอยกันเด้
นี่หาเงินมาซอยกันเด้อ ผู้ละร้อยสองร้อยสามร้อย
โอ้น้อยโพด
มีหน่อยใส่หน่อยมีหลายใส่หลาย เออเพิ่นสิไปหมองเก้าพุ่นบ่ นี่พี่น้องครับ โดมยางงามเลยครับพี่น้อง เฮ็ดแล้วนี่โอ้ มันสิมี สูงต่างงานเลยงาม บรรยากาศสิโอ้บ่ธรรมดาครับ บ่งบอกถึงความเจริญความร่วมไม้ร่วมมือ ของพี่น้องชุมชนในชุมชนของเรา นี่แหละ
เดี๋ยวเงินเหลือต่อตอนนั้นไปอีกนี่
อ่า
บ่เทพื้นไปเลย
เข้มแข็งครับ ขันมีเงินหลายกับเพิ่มเข้ามาอีกครับเทพื้นต่อคือเงามาหอดพี่ละ เงินเพิ่นเนาสิหลายอยู่นะ
โอ้เงินหลายเงิน
เงินห้องอยู่คือเอื้อง
เงินบ่ห้องปืนดอก
เออ เงินครับพี่น้อง
เงินเงินจึงมีแต่มันดักอยู่
เงินมันอักอยู่ในหลุมเนี่ยขุดหาเงินเนี่ยนี่
มันเขาง่าย
นี่
มันเขาง่ายอยู่
<laughs> โอ้ นี่คือบรรยากาศในการก่อสร้างเริ่มขุดฐานรากปรับฐานรากสิเทลิ้น สิยก เสาเอกเสาโทมืออื่นนะครับพี่น้อง วันที่สิบเอ็ด เลิกงามยามดี สิบสี่ค่ำเดือนสาม เดือนสามพี่น้อง ครับผมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ อ่าพบปกันสักนิดก่อนครับ